เกิดวันที่ห้า
โอลิฟมามุกมามา
น้องโอลีฟเกิดวันที่สี่ธันวา
อ๋อเกิดวันดีเลยครับเนี่ย
เอาทั้งคู่เลยไหม
อ่าทั้งคู่เลยค่ะมา
อวยพรมาโอลิฟมาโอลิฟมาโอลิฟมา
มาพร้อมกัน
คุณเพิ่งเกิดเมื่อวาน
วางไว้ก่อนลูกเดี๋ยวเนี่ยเนี่ย
โอลีฟวางไว้ก่อน
นั่งมายืน
นี่แสนชัยนี่
มายืนก็ได้ยืนก็ได้
โคตรพ่อโคตรแม่มวยเลยนะลูก
อ่า โคตรโคตรมวยไม่พอ
โคตรมวยโคตรมวย
เอาแค่พ่อมาแล้วครับอย่าเอา
แม่ไม่ต้อง
เออ
แม่
อ่ะ
อันนี้โคตรมวยไงโคตรมวย
แสนชัยอวยพรก่อน
เอาพี่นี่พี่เอาโซก่อนพี่
ไงโคตร นี่สมจิตนี่อ่าเอาโซเอาโซ
อ่ะเนื่องจากวันเกิดของน้อง
ไข่มุก
อ่า
น้องไข่มุกนะ
สมมติ
ของน้องไข่มุกและน้องโอลีฟด้วย
วันนี้วันที่ห้าใช่ไหมลูก
วันที่ห้าธัน
วันนี้วันพ่อด้วยเกิดวันพ่อด้วยดีมากนะเกิดเป็นวันสิริมงคลด้วย
วา
ครับ
ขอน้องไข่มุกเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารัก เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะเออแล้วเชื่อฟังพ่อแม่ ถ้าอยากเก่ง อยากดัง อยากรวยต้องดูพ่อเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นเด็กดีไว้
อืม
นี่
ถ้าหนูเป็นเด็กดี
โอ้เบอร์บอด
สังคมดีก็จะอยู่กับหนูนะคะ Happy
อืม
ขอบคุณค่ะ
Birthday ค่ะ
นะขอบคุณค่ะอ่ะ
แล้วคนเล็กด้วยค่ะเมื่อวานวันเกิดเมื่อวาน
อ่ะ ทั้ง ทั้งคู่เลยนะคำเดียวกันเลย
เอาทั้งคู่เลย
อืมค่ะ
นะน้องน้องอะไรนะ
น้องโอลีฟ
น้องโอลิฟน้องโอลิฟว่าไข่มุกจำได้อยู่ อุ้ยเป๋มีเป๋
กว่าจะจำได้สามรอบเลย
นะลูกนะเป็นคนดีของพ่อแม่ลูกอ่ะอาแสนชัยลูก
เออ ทันใจมาก
พี่พี่